สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้พบกับครูโมนะครับในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับซึ่งวันนี้นะครับครูโมจะมาสอนเรื่องของรำวงมาตรฐานนะครับ อ่านะครับนักเรียนเอาหนังสือเรียนขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้เอาขึ้นมาครับนักเรียนก็เปิดนะครับ อ่า บทที่สามนะครับแล้วก็เปิดนะครับ ดู บนหน้าจอนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าบนหน้าจอสไลด์นี้ก็จะมีเนื้อหาต่างๆนะครับ เรานะครับมาดูว่า จากนะครับภาพนี้นักเรียนคิดว่าผู้แสดงนะครับในภาพมีความรู้สึกอย่างไร คำตอบคือติ๊กตอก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 มีความสุขนั่นเองนะครับ ในการเล่นรำโทนนะครับในสมัยก่อนเนี่ย เป็นการนิยมเล่นนะครับเพราะว่าเป็นการใช้กิจกรรมเวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่เกิดประโยชน์คือในสมัยก่อนนะครับเราต้องนึกถึงภาพว่าไม่มี สิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับฉะนั้นตอนเย็นนะครับเราเขาหาเครื่องบันเทิงใจนะครับก็เลยชวนกันมาร้องรำทำเพลงนะครับจึงเกิดเป็นรำวง ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานนะครับเป็นการเล่นที่พัฒนามาจากการรูปแบบของรำโทน ซึ่งเป็นการเล่นของชาวบ้านที่มี ผู้ชายและผู้หญิงรำเป็นคู่คู่โดยมีโทนนะครับเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ โทนรำโทนโทนเนี่ยคือเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะครับ อย่าลืมรำโทนโทนคือเครื่องดนตรีประกอบจังหวะเพราะนั้น รำวงมาตรฐานมาจากการละเล่นรำโทน ในพศสองพันนะครับสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเราเกิดสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเกิดนะครับเหตุการณ์ต่างๆเกิดความสูญเสียนะครับรัฐบาลจึงตระหนักให้ถึงความสำคัญของการละเล่น รื่นเริงประจำชาติเพราะว่าคนเนี่ยเสีย เหมือนเสียทรัพย์สินเสีย เกิดเหตุการณ์นะครับบริการที่ร้ายแรงนะครับมีการเสียชีวิตต่างๆเกิดขึ้นก็เลยต้องทำยังไงประเทศไทยจะกลับมามีความสุขนะครับเลยประกาศให้มีการนะครับเล่นรื่นเริงประจำชาติและให้เห็นว่าคนไทยนะครับนิยมเล่นรำโทนจึงมอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงการเล่นรำโทนให้เป็นมาตรฐาน รำวงมาตรฐานนะครับประกอบด้วยเพลงทั้งหมดสิบเพลงด้วยกัน กรมศิลปากรนะครับแต่งเนื้อร้องจำนวนสี่เพลงคือเพลง งามแสงเดือนเพลงชาวไทยเพลงรำมาซิมาลำเพลงคืนเดือนหงาย ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามแต่งเนื้อเพลงอีกหกเพลงนะครับคือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญเพลงดอกไม้ของชาติเพลงดวง จันทร์ขวัญฟ้าเพลง หญิงไทยใจงามเพลงบูชานักรบและเพลงยอดชายใจหาญ และนะครับเมื่อมีการปรับปรุงการเปลี่ยนจึงเกิดนะครับคือการเปลี่ยนชื่อของรำโทนจึงกลายมาเป็นรำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงนะครับที่มีการแสดงที่มีมาตรฐาน ร่วมกันระหว่างชายหญิงเป็นคู่คู่ เคลื่อนย้ายวนเวียนไป มีท่ารำประกอบมีท่ารำนะครับประกอบกับบทเพลงใช้เฉพาะกับบทเพลง จึงนะครับ นิยมเล่นในงานรื่นเริงบันเทิงต่างๆผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐานได้แก่ครูละมุนยมคุปครูมันลีครูมันลีปะ พงประพัฒน์ครูนะครับสุภลักษณ์ ภัทราภัทรนาวิกนะครับซึ่ง อ่ารำมาตรฐานเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบเพลงแต่ละเพลงจะมีความ คือท่านั้นคือเพลงนั้นต้องใช้กับท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่ารำได้เราจึงใช้คำว่ามาตรฐานนั่นเองครับนักเรียน ไปดูว่ามีสิบเพลงมีท่าอะไรบ้าง ท่ารำวงนะครับมาตรฐานเพลงงามแสงเดือนท่ารำท่าสอดสร้อยมาลาเพลงชาวไทยท่ารำชา ชักแป้งผัดหน้าเพลงรำมาซิมรำท่ารำรำทรายเพลงคืนเดือนหงายท่ารำสอดสร้อยมาลาแป้งเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญท่ารำท่าแขกเต้าเข้ารังและผาลาเพียงไหลเพลงดอกไม้ของชาติท่ารำรำยั่ว เพลงหญิงไทยใจงามท่ารำพรมสีหน้าและยุงฟ้อนหางเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าท่ารำท่าช้างประสานงาและจันทร์ทรงกดแป้งเพลงยอดชายใจหาญท่ารำท่าชนีไร่ไม้และจ่อเพิงการเพลงบูชานักรบเที่ยวแรกท่ารำท่าขัดจางนางและจันทร์ทรงกลดเที่ยวที่สองท่ารำท่าล่อแก้วและท่าขอแก้ว การแต่งกายของรำวงมาตรฐานนะครับแบบที่หนึ่งนะครับแบบชาวบ้าน ด้านบนสุดนะครับแบบชาวบ้าน ฝ่ายชายนะครับหรือผู้ชายนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัยนะครับเสื้อคอกลม มีผ้าคาดเอวนะครับ ต่อไปฝ่ายหญิงนุ่งโจงกระเบนนะครับแล้วก็ห่มสบาย จีบปล่อยผมยาวทัดดอกไม้ใส่เครื่องประดับคาดเข็มขัดใส่เครื่องประดับให้เรียบร้อยต่างหูสร้อยต่างๆนะครับ ต่อไปแบบที่สองแบบรัชกาลที่ห้า ทำไมถึงเรียกว่าแบบรัชกาลที่ห้าอ่านะครับคุณโมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในแบบรัชกาลที่ห้านี้เป็นการตัดเย็บแบบ อ่าเกิดขึ้นในรัชกาลในรัชกาลที่ห้าโดยที่เสด็จไปต่างประเทศไปเห็นผ้าลูกไม้นะครับแล้วก็เอามาตัดเป็นทรงแขนหมูแฮมนั่นเองนะครับมีการใส่โจงกระเบนเพื่อความเป็นไทยก็ใส่สายสะพาย ฝ่ายชายนะครับนุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อราชปะแตนนะครับใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้ารองเท้านะครับ ฝ่ายหญิงนุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อลูกไม้สบายพาดผูกเป็นโบปล่อยชายไว้ข้างลำตัวใส่เครื่องประดับมุก แบบที่สามคือแบบสากลนิยม แบบสากลใส่ผูก ใส่สูทผูกไทนะครับผู้ชายดูแบบโอ้โห ฝ่ายชายนะครับนุ่งกางเกงสวมสูทผูกเนคไท ฝ่ายหญิงสวมกระโปรงปลายหน้า ยาวนะครับ กรอมเท้า ใส่เสื้อนะครับคอตั้งแขนกระบอก แบบที่สี่คือแบบราตรีสโมสร แบบราตรีสโมสรคือฝ่ายชายนุ่งกางเกง เสื้อพระราชทานผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้า ฝ่ายหญิงนะครับนุ่งผ้าถุงจีบหน้านาง ใส่เสื้อจับเดฟ ชายผ้าทิ้งลงไปด้านหลังนะครับเปิดไหล่ ศีรษะเกล้าผมมวยสูงใส่เครื่องประดับนะครับให้เรียบร้อย อันนี้คือการแต่งกายแบบรำวงฐานมีอยู่สี่แบบแบบชาวบ้านแบบรัชกาลที่ห้าแล้วก็แบบสากลนิยมแบบราตรีสโมสรนะครับ อันนี้นะครับนักเรียน สามารถนะครับ เปิดดูที่ในหนังสือได้ครับถ้าเราดูภาพไม่ชัดเจน วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้าง เรื่องของรำวงมาตรฐานโอ้ยมีทั้งการประวัติความเป็นมารำวงมาตรฐานมาจากอะไรมาจากการเล่นรำโทนนะครับในสมัยจอมพลพิบูลสงคราม ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีทั้งหมดกี่เพลงมีกี่เพลงมีสิบเพลงโอ้โหซึ่ง เราจะได้เรียน เราจะได้เรียนเพลงงามแสงเดือนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมา ดูเนื้อเพลงมาร้องเพลงแล้วก็ฝึกหัดร้องเพลงรู้จังหวะเพลงเพราะว่าถ้าเรารู้จังหวะรู้เนื้อเพลงเราก็จะสามารถปฏิบัติได้ง่ายในการ รำนะครับฉะนั้นคุณก็ เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับโอ้โหวันนี้ รู้ที่มารู้ที่ไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าลำวงมาตรฐานมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น ครูโมก็ต้องขอตัวไปนะครับสำหรับในการเรียนวิชานาฏศิลป์ก็หมดเวลาแล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมนะครับ ทบทวนบทเรียนวิชาต่างๆ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโมก็ขอตัวไปแล้วครับ สวัสดีครับ